ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 21 นะคะ ตุลาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มวันนี้เห็นหน้ากันนะคะ แล้วก็ขอเป็นไลฟ์สดนะคะ เพื่อการ รวดเร็ว <laughs> ไม่ต้องตัดต่ออยู่ยังไงแล้วเนี่ยผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ ทำนายดวงรายวันเป็นแนวทางทุกวันนำเรื่องราวดีๆ ไปปรับใช้นะคะ พี่น้องค่ะเนาะ อย่าใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะเตือนกันอยู่เสมอ เว้นระยะห่างนะคะ พี่น้องค่ะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้สำหรับพี่น้องท่านไหนที่ว่างงานอยู่ ก็อย่างที่บอกนะคะ พี่น้องค่ะ อยู่บ้านอยู่ช่องหาอะไรทำมีพี่น้องบางท่านนะคะ หลายท่านเชียวนะคะ อยู่บ้านอยู่ช่องแล้วด้วยความที่ว่าตัวเองพื้นฐานนั้นนะชอบทำโน่นทำนี่นะ อย่างเช่นเลี้ยงต้นไม้อย่างนี้นะ ตอนนี้ก็ ไอ้ยะ ตอนนี้ก็ ต้องขออภัยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เอาต่อค่ะพี่น้องค่ะนะ ตอนนี้ก็มีในลักษณะของบอนสีเอาว่าอย่างนั้นนะบอนสีมีกระแสแรงนี่นะแล้วก็พี่น้องในช่องบอกว่าป้าหมอคะบ้านป้าหมอมีบอนสีบ้างไหมคะก็มีอยู่นะคะ <laughs> เบลล่าเลี้ยงนี่นะคะ <laughs> มี ชื่ออะไรต่อมีชื่ออะไรเนี่ยบอนสีมงคลเนี่ยมีหลายต้นหลายสีอยู่เหมือนกันนี่โชว์นะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่รักนะคะ ในเรื่องที่เราทำอยู่เดิมๆแล้วเราทำมันได้ดีที่สุดนะมีความรู้เนี่ยเพิ่มเนี่ย นะคะ เราก็จะแปลงมาเป็นรายได้ได้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะเผื่อว่าพี่น้อง สนใจนะคะ แล้วก็สะกิดขึ้นมานะบางท่านก็อาจจะ ทำอาหาร นะคะทำโน่นทำนี่ทำอาหารตามสั่งทำข้าวแกงนะคะ ขายของขายข้าวทำก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อยทำ ขนมหวานอร่อย เราก็นะคะทำที่บ้านจากที่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็มีเพื่อน นะคะ ฝูง ก็ไลน์เข้านะคะ ทักเข้านะคะวันนี้ฉันมีอันนี้ขายเนาะลองดูลองดู ลองดูนะคะพี่น้องนะเผื่อว่าเป็นไอเดียได้เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็มีในลักษณะกิจการแบบนี้เนี่ย หลาย หลายร้านแล้วว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ขายได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะบริการถึงที่นั่นเองค่ะในจังหวัดในพื้นที่ที่เราอยู่ก่อนเอาประมาณนั้นนะคะอันนี้โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูดวงรายวันกันนะคะในวันพรุ่งนี้ นะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ ทำนายดวงโดยรวมนะคะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยรู้สึกว่า นะคะดีนะดีนะคะไพ่ใบแรกนั้นก็จะเป็น ไพ่ใบแรกก็จะเป็นพระฤาษีนะคะใบที่สอง หนึ่งไม้เท้าแล้วก็6เหรียญสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะขยับขยายเนาะบางท่านก็อาจจะได้ทำงานก็ได้นะก่อนที่ว่าจะนิ่งๆมานะคะใครที่สอบงานเอาไว้ มีโอกาสได้นะคะพี่น้องค่ะนะ และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีคำตอบนะคะในเรื่องของการงานและส่วนในเรื่องของการเงินก็ทักดี มีเครดิตยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของหนี้สินสามารถที่จะ เจรจาได้หรือขอเครดิตมีโอกาสผ่านสูงนะคะสำหรับไพ่6เหรียญนั่นเองนะและก็ไพ่ทักว่าไงคะพี่น้องวันอาทิตย์เนี่ย ไพ่ทักเรื่องการเงินจริงๆด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาขายของดีนะคะใครรอเงินอยู่ก็จะได้เงินเนาะ มีโชคมีลาภเข้ามานะคะเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์โอเคค่ะดีค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้น เป็นแบบไหนบ้างนะคะก่อนหน้านี้ก็ติดดาบนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ขึ้น2ดาบ นะขึ้น2ดาบก็คืออึดอัดกดดันตัวเองนะคะนี่อย่างนี้นะแล้วก็มีในลักษณะว่าสุขภาพเขาไม่ค่อยโอเคสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก่อนหน้านี้แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นเนาะบางท่านก็อาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะคะทำกิจทำการประสานงานนี่ออกนอกพื้นที่ไปนะคะอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของกิจการ ในส่วนของการงานนะคะดีขึ้นนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ เรื่องการเงินก็ ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรแล้วนะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะและบางท่านนั้นเนี่ย มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะเหมือนปาฏิหาริย์เกิดสำหรับพี่น้องวัน จันทร์นะคะโดยเฉพาะเรื่องของบริวารนะคะเรื่องของกิจการนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามามีงานดีๆเข้ามานะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ พี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันอังคารนั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายนะคะพี่น้องค่ะนะทั้ง5ดาบแล้วก็5ดาบและก็6ดาบคู่กันแบบนี้เนี่ยความหมายว่าพรุ่งนี้อาจจะเดินทางหมอนัดนะคะตรวจสุขภาพนี่อย่างนี้เลยนะคะอย่างนี้แล้วก็ มีความรู้สึกว่ายังคงมี1เรื่อง2เรื่องให้พี่น้องวันอังคารน่ะ นะคะแก้ไข นะอย่างนี้แต่สำหรับไพ่6ดาบนั้นเนี่ยขึ้นเนี่ยพี่น้องวันอังคารไม่ต้องกังวลละค่ะเนาะ ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น มีปัญหาก็จะคลี่คลายนะคะแต่ว่าต้องใช้เวลาอย่าใจร้อนเป็นอันขาดนะคะพี่น้องวันอังคารไม่งั้นและเราก็จะเครียดนะไม่สบายเอานะปัญหาเรื่องการเงินน่ะในวันพรุ่งนี้ถามว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่อง แบบไหนนะคะอย่างเช่นจะต้องนัดชำระ หรือจะต้อง มีภาระผูกพันกับบริวารเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย พี่น้องวันอังคารนะคะก็จะต้อง ใจเย็นๆเนาะนี่อย่างนี้นะแต่ว่าหมอคิดว่า แก้ไขได้นะในวันพรุ่งนี้เนี่ยเห็นไหมคะนี่นะไพ่ทักดีเนาะถ้าใครมีปัญหาเรื่องการเงินในวันพรุ่งนี้แล้วดูว่าจะเครียดมากเนี่ย ต้องใช้เงินน่ะ พรุ่งนี้ มีคำตอบมีทางออกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินละค่ะนะคะพี่น้องวันอังคารนะไม่ต้องกังวลนอนได้หลับค่ะคืนนี้ค่ะโอเคมาดูพี่น้องวันพุธกลาง วันบ้างนะคะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางวันว่าไงนะคะเรื่องงานโอเค นะคะเรื่องงานยังโอเคอยู่และรอเงินอยู่ก็จะมีเงินเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางวันนะเงินดีนะคะมีเม็ดเงินเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามานะคะมี เด็กที่อายุน้อยกว่าเรา นะคะเด็กที่อายุน้อยกว่าเรานำช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องวันพุธกลางวันละค่ะนะในวันพรุ่งนี้ป้าหมอถือว่าพี่น้องวันพุธกลางวันเนี่ย เริ่มดีแล้วเหมือนกันนะหลังจากที่รู้สึกว่าเซ็งๆรออะไรแบบอย่างสิ้นหวังเอาประมาณนั้นน่ะและในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มดีนะคะมีเงินเข้ามา แต่ว่าในบางท่านก็ยังวิตกกังวลอยู่นะคะสำหรับ The Moon นะคะยังคงวิตกกังวลครุ่นคิดว่า จะรอดไหมยังไงเดือนนี้เนี่ย จะจัดการเรื่องต่างๆนั้นได้ไหม นะก็อย่าคิดล่วงหน้าให้มันมากนักนะคะพี่น้องขานะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะ ประเดี๋ยว มันก็ดีเองนะ เนี่ยณขณะนี้เนี่ยมันจะสิ้นเดือนอยู่แล้วเนี่ยก็คิดล่วงหน้าไปอย่างนี้เราก็จะไม่มีความสุขในแต่ละวันนะคะพี่น้องขาเนาะอันนี้ป้าหมอไม่ได้สอนนะเพียงแต่ว่าเตือนสติเนาะเรารอดทุกวันรอดทุกเดือนนั่นแหละค่ะนะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็รอดตลอดค่ะต้องคิดบวกๆเอาไว้ค่ะมาดูพี่น้องวันพุธ กลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะเนาะ มีพลังมีไฟนะคะมีพลังมีไฟนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะนี่นะอารมณ์เป็นเด็กๆใจร้อนไปนิดหนึ่งนะคะบางท่านก็คือรู้สึกว่าจะพบคนที่ถูกใจด้วยนะคะบริวารเนี่ย The Lover เนี่ย นะ อย่างนี้เป็นคนที่เป็นคนรักเก่าก็ได้นะขึ้น The Lover นะคะหรืออีกประเด็นหนึ่งคือพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวก็ได้นะคะสำหรับ The Lover เนี่ยนะและก็ทุกอย่างนิ่งๆนะคะรอนะไม่พุ่งแต่ว่า ก็ไม่ได้แย่สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเนี่ยดวงค่อนข้างจะเป็นแบบนี้ทุกวันเกิดละค่ะเนาะช่วงนี้ช่วงโควิดน่ะนะคะถ้ายังมีไพ่ The Star อยู่ ก็ถือว่า ยังดีอยู่นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ แล้วก็พี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเนี่ยคิดโครงการในหัวเยอะแยะมากมาย อยากทำโน่นทำนี่ แต่มันจังหวะไม่ได้ นะคะโอกาสยังไม่มาดังนั้นก็ต้องรอไปนี่ไงไพ่ The Star ขึ้นนะรอแล้วก็คิดไปด้วยรอคิดไปด้วยอย่าจิตตกอย่างเดียวนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ก็ถือว่าเป็นดวงปกตินะคะไม่ได้ร้ายอะไรนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะโอเค มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะ ขึ้นชัตริกนะ9ไม้เท้าและก็ The Sun นะ ขอบอกว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีคิด หวังอะไรเอาไว้ นะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะ สมหวัง ก็ขึ้นไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ดี หวังเรื่องอะไรล่ะ จะสมหวังนะคะนี่อย่างนี้เลยนะประสบความสำเร็จนะคะเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะในวันพรุ่งนี้ <laughs> เอาเป็นแบบนี้กันนะเนี่ยอย่างเช่นรองานเนี่ย ก็จะมีคำตอบในเรื่องของการงานรอคนรัก ก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของคนรักเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะพี่น้องจ้ะนะพี่น้องวันพฤหัสบดีไม่พูดมากเจ็บคอและก็ไพ่ทักนี่เรื่องเงินเนี่ยนะวางแผนหรือเล็งเงินอยู่ ถามว่ามันมีอยู่จริงไหมมีอยู่จริงนะคะสำหรับ7เหรียญนะคะพี่น้องค่ะนะถ้ายังไม่ได้ลงมือจัดการในเรื่องของการหาเงินนะลังเลอยู่ก็เริ่มต้นได้เลยนะคะมีเม็ดเงินกองอยู่ข้างหน้าแน่สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ โอเคค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์ว่าไง นะไพ่ครอบครัวดีนะคะ ขึ้นไพ่ครอบครัวนั้นความหมายว่า มีความรู้สึกว่า ทำอะไรร่วมครอบครัวแล้วจะดีนะคะ อย่างนี้นะทำกิจการร่วมครอบครัวก็จะดีนะคะ มีครอบครัวนะคะ คนรักบริวารเนี่ยให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดี แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ไพ่ทักไม่ค่อยโอเค ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คือ The Death ขึ้นเนี่ย บางท่านก็อาจจะไปหาหมอก็ได้ แต่ใครที่ไม่ไปหาหมอระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของช่องท้องนะลำไส้นะคะเพราะอาหารนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ปวดท้องทางเดินอาหารนี่ได้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะสำหรับ The Death ขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อารมณ์ไม่ค่อยที่จะปกตินะคะ รู้สึกว่าจะถ้ามีลูกน้องก็บ้าพลังไปหน่อยเดี๋ยวลูกน้องหนีนะคะ ถ้าราชาดาบขึ้นน่ะ พี่น้องวันศุกร์ขาเนี่ยเตือนเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องงานดีนะคะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ นี่มีโปรเจกต์งานในหัวนะคะ โอ้ยคิดโน่นคิดนี่นะทำเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่อย่างนี้นะสำเร็จนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ในวันพรุ่งนี้ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นยังไงนะก่อนหน้านี้ก็เดินทางนะคะ ไปโน่นไปนี่ไปนั่นนะคะและก็ไม่ได้อยู่กับที่เดินทางยังไม่มีแปลนนะคะออกนอกพื้นที่ไปเนี่ยนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้รู้สึกว่ารออะไรอยู่เนี่ยรอแบบเซ็งไง <laughs> ไม่ได้ดั่งใจนะเซ็งเป็ดเลยนี่อย่างนี้นะคะ พี่น้องวันเสาร์พี่น้องวันเสาร์อ่ะดีหลายเที่ยวแล้วอ่ะในวันพรุ่งนี้ก็จะต้องดีนะคะอย่าเซ็งนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะอันไหนที่ต้องรอก็ต้องรอทำใจนะอันนี้เรื่องของคนรักนะความรักความสัมพันธ์ แต่ว่ามีข่าวดีค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานและก็เรื่องการเงินมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ พี่น้องค่ะนะในขณะเดียวกันนะเมื่อมีเม็ดเงินเข้ามาก็มีรอจ่ายอยู่เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็อย่างเช่น อย่างบอกก็คือเรื่องของพาหนะของเราก็คือเรื่องรถนะคะ พี่น้องวันเสาร์นะไพ่ทักว่าไงได้ข่าวดีแน่จากทางไกลนะขายของออนไลน์ขายดีนะคะ พี่น้องค่ะนะอย่างนี้นะสำหรับสองไม้เท้าสามารถที่จะติดต่อนะคะลูกค้านะคะจากต่างจังหวัดนะคะจากต่างประเทศได้ด้วยนะอย่างนี้สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะเรื่องของกิจการการงานโดยเฉพาะขายของไม่มีหน้าร้านหรือขายของออนไลน์เด่นมากค่ะต่อไปนี้นะคะ ใครที่ทำอยู่ก็คือนะลุยต่อได้เลยนะคะ พี่น้องโอเคเลยนะคะเอาละค่ะพี่น้องค่ะเนาะฉะนั้นป้าหมออวยพรละนะให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพต้องแข็งแรงนะคะ พี่น้องค่ะนะใจต้องดีด้วยนะคะโอเคนะพบกับป้าหมอในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ